TRON ชื่อนี้กำลังเป็นที่นิยมและมาแรงสุดณตอนนี้ แต่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ตาม คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่ามันเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อ เป็นเรื่องโม้ไม่มีอะไรจริง ใช่ถูกต้อง TRON ได้ทำให้เป็นเรื่องฮือฮามากกับการเข้าซื้อ BitTorrent ล่าสุด และถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเปิดเผยความจริงกันว่าทำไม TRON ถึงได้ติดอันดับใน top 10 ในคริปโตเคอเรนซีโปรเจกต์ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณอยากจะรู้จักแล้วก็เรียนรู้คริปโตเคอเรนซีเริ่มจากการกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดเรื่องน่าสนใจนะครับ 10 เหตุผลทำไมถึงต้องลงทุน 10. การกระจายอำนาจบนเว็บ TRON เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 แล้วเป็นโปรเจกต์ที่ต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อพัฒนาเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ไร้ตัวกลางนะครับ ยกตัวอย่างตัวกลางง่ายๆ เช่น Netflix YouTube หรือ App Store ต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้ข้อมูลที่คุณสร้างบนอินเทอร์เน็ตนั้น ถูกจัดเก็บอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว มันจึงทำให้เกิดการสร้างตัวเซนเซอร์ชิพขึ้นมาครับ เพื่อป้องกันและก็ควบคุม ให้กับการที่เราจะไปสร้างคอนเทนต์ต่างๆ กับบริษัทยักษ์ๆ เช่น Google หรือว่า YouTube หากคุณเป็นนักสร้างคอนเทนต์และต้องการสร้างรายได้เนี่ย คุณไม่มีทางเลือกเลยที่จะต้องผ่านบริษัทกลาง หรือว่าตัวกลางที่ให้พื้นที่ให้กับคุณได้สร้างคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ แต่รู้หรือไม่เขายังสามารถจะปรับแต่งหรือว่าปิดการมองเห็นคอนเทนต์ของคุณ และมันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาด้วย ว่าจะจ่ายให้คุณเท่าไหร่ดี แถมยังมาหักเปอร์เซ็นต์กำไรรายได้ของเราอีก และตอนนี้ตัวเซนเซอร์ชิพเป็นปัญหาใหญ่มากใน community ของ YouTube นะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้เหล่านักสร้างวิดีโอผีปีศาจมาก่อกวนวิดีโอ หรือสื่อดีๆ บนหน้าเว็บนั่นเองนะครับ 9. แก้ไขปัญหาให้กับโลกโดยแท้จริง TRON นั้นมุ่งเป้าไปที่แพลตฟอร์มความบันเทิงครับ ที่จะให้พื้นที่แก่เหล่านักสร้างอย่างเต็มที่ โดยที่ main หลักก็คือไม่จำเป็นต้องผ่านบริษัทกลางใดๆ ตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับ แถมยังสามารถจะคืนรายได้และก็กำไรให้กับมือนักสร้างเต็มๆอีกด้วย นั่นหมายความว่าเมื่อคุณเนี่ยอัปโหลดคอนเทนต์ใดๆลงบนระบบ TRON Protocol โดยตรงแล้ว ก็รับเงินไปเลยทันทีครับ นั่นเป็นหนึ่งในข้อดีของ TRON Blockchain ไว้เราจะพูดถึงในภายหลังแล้วกันนะครับ 8. จัสตินซัน คุณไม่สามารถพูดถึง TRON ได้หากไม่รู้จักหนึ่งในผู้สร้างและผู้ใช้ TRON เช่นจัสตินซันนะครับ ซันเป็นผู้ประกอบการและนักสังคมออนไลน์อย่างเช่นเพยวอและชื่อของเขายังติดอันดับ rank วัยรุ่นพันล้านของนิตยสาร Forbes China ทั้งในปี 2015 และ 2017 ด้วยนะครับ ตอนเขายังเป็นนักเรียนอยู่นั้นเขาได้ถูกเชิญเป็นการส่วนตัว เพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของนักธุรกิจชื่อดังอย่างแจ็คหม่านั่นเอง และไม่นานนะครับเขาได้เข้าร่วมทำงานกับองค์กรที่ชื่อว่า Ripple และตำแหน่งของเขาก็เป็นหัวหน้าตัวแทนยักษ์ใหญ่เลยก็ว่าได้ หน้าที่ของเขาก็คือช่วย Ripple ให้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินให้ได้ และเป็นบริษัทหนึ่งในอันดับ top 3 ของคริปโตเคอเรนซีของโลก เมื่อเขาเริ่มใช้ TRON เนี่ยเขาสามารถระดมทุนได้ 58 ล้านดอลลาร์ในการเสนอขายเหรียญครั้งแรก เริ่มชอบเขาขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะครับ เขาเชี่ยวชาญการใช้ศิลปะทางการตลาดบนพื้นที่คริปโตเคอเรนซีอย่างที่เห็นนะครับ เขาประสบความสำเร็จในการสร้างพันๆล้านดอลลาร์ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย สิ่งที่ทำให้โครงการของเขาแตกต่างออกไปก็คือการตลาดที่ดีบวกกับกลยุทธ์ทางการตลาด โดยที่เขาหยิบโครงการที่ไม่มีอะไรเลยไม่น่าสนใจ เมื่อเปิดตัวครั้งแรกแล้วก็ใช้ TRON เนี่ยทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในโครงการที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ น่าทึ่งยิ่งกว่าที่โครงการนี้มีการประมูลมูลค่าทางการตลาดมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ มันบ้าไปแล้วฮะ ยังไม่พอนะครับ เขายังสามารถรุกฆาตเหล่าวิศวกรนับร้อย และก็หนึ่งในคนฉลาดที่สุดในโลกของคริปโตเคอเรนซีกับ BitTorrent ย้ำอีกทีเขาคือจัสตินซันด้วยบุคลิกส่วนตัวเขาเขาถูกมองว่าเป็นคนบ้า คนหยิ่ง ยังไงก็ตามเนี่ยเขายังหลงใหลและไม่หยุดยั้ง ผู้สนับสนุนแบรนด์ TRON เช่นเดียวกับผู้นำหลายคนก่อนหน้าเขา เขาเข้าใจว่าเขาต้องขับเคลื่อนธุรกิจยังไงและอะไรดีที่สุดสำหรับธุรกิจในแต่ละวัน ผู้คนจะไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่เขาทำในเวลาเพียงน้อยนิดเลยแหละครับ 7. BitTorrent BitTorrent อีกหนึ่งศูนย์กลางยักษ์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทางด้านเทคโนโลยีการกระจายอำนาจแบบ peer to peer เพื่อการรับส่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตของโลก และล่าสุดเนี่ย TRON ก็ไปเทคโอเวอร์มา 140 ล้านดอลลาร์ คือ BitTorrent ได้สร้าง BitTorrent Token ขึ้นมา เพื่อให้ผู้ใช้งานเดิมเนี่ยไปใช้งานในระบบของ TRON เหมือนกับการแลกเหรียญไปเล่นตู้เกม แต่ว่าสุดท้ายก็เจ๊ง เพราะผู้ใช้นับร้อยล้านคนหันไปเลือกใช้งานระบบ dApps ของ TRON โดยตรง ก็เหมือนกับการโหลดแอปเกมมาเล่นง่ายๆแบบนั้นเลยแหละครับ ซึ่งแพลตฟอร์มการใช้งานของมันก็มักจะถูกนำเสนอ ในรูปแบบระบบการเล่นเกมเช่นกัน ดังนั้นการประมวลผลทางธุรกิจของ BitTorrent ก็จะถูกแทนที่โดย TRON นั่นเองนะครับ 6. Nitron สุดยอดการประชุม Nitron ถูกจัดขึ้นที่เดียวกันกับที่สตีฟ จ็อบส์ใช้ในการเปิดตัวสินค้าของ Apple อลังการไหมล่ะครับ ถึงแม้ TRON จะเป็นธุรกิจที่อายุน้อยกว่า แต่ก็จะขอแสดงจุดยืน และยืนบนเวทีเดียวกัน ไม่เหมือนกับบล็อกเชนอื่น ๆ ที่ TRON ได้สร้างและก็นำเสนอ product ที่มีฟังก์ชันเต็มรูปแบบออกมา TRON มีทีมเหล่านักพัฒนา และก็วิศวกรนับร้อย 40% ล้วนเป็นนักพัฒนาธุรกิจ นักพัฒนากลยุทธ์ และ marketing รุ่นใหญ่ทั้งนั้น เปรียบเทียบจำนวนธุรกรรมระหว่าง TRON และ Ethereum ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย TRON 1วันสามารถจะทำยอดได้มากกว่า Ethereum 1เดือน แถมยังไม่พอ ยังเป็นจำนวน2เท่าเข้าไปอีก ยังไม่พอ TRON ยังสามารถเพิ่มยอดของผู้เข้าใช้งาน TRON มีแผนที่จะดำเนินงานกับ ZK Snark ในไตรมาสแรกของปี 2019 โดยที่เมื่อใช้งานผู้ใช้จะสามารถทำธุรกรรม TRX Token ด้วยความเป็น private มากขึ้น เพราะว่า TRON ร่วมมือกับหน่วยงานที่มีความ Privacy กับทางการเงินเช่น Zcash และ Monero 5. พันธมิตร ตัว TRON เองก็ยังพัฒนาและทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะมีบริษัทอีคอมเมิร์ซคู่แข่งรายใหญ่ของจีน ตีเส้นวิ่งไล่กันอยู่ เช่นอาลีบาบา อาลีบาบานั้นได้รับการสนับสนุนทางการเงิน และความเชื่อมั่นจากบริษัทธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในด้านอุตสาหกรรมความบันเทิงดิจิทัลของโลก TRON ได้รับการประมูลมูลค่าถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ โดยแบ่งเป็นด้านของไลฟ์สไตล์ การพนันออนไลน์ เกม และการรับส่งข้อมูล โดยที่ TRON คว้าใจพวกเขามาได้เต็มๆเลยแหละ หุ้นส่วนอย่างเช่น เป่าเฟิง เพยวอ หรือโอบี้ เพราะ TRON สามารถจัดหาผู้ใช้ที่มีศักยภาพให้มากกว่า 200 ล้านคน 4. Gaming and dApps ในปี 2019 เริ่มมี dApp หลายตัว ย้ายเข้ามาใช้ network ของ TRON เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีปริมาณธุรกรรมและธุรกิจที่น่าสนใจไหลเข้ามาในโปรเจกต์ เพราะความน่าเชื่อถือและก็เป็นไปได้ถูกตั้งเป้าและคาดหวังอย่างมากจากนักพัฒนาและกลุ่ม dApps อื่นๆ ทุกวันนี้เกมที่สร้างมาเพื่อให้ผู้ใช้ได้เล่นจาก TRON นั้นถูกออกแบบออกมาทุกวัน ล่าสุดได้เปิดตัวเกมมูลค่าถึง 100 ล้านดอลลาร์ ออกมาชื่อ Tron Arcade ซึ่งจะมอบอำนาจให้กับนักพัฒนาไปสร้างธุรกรรมทางการเงินในรูปแบบของเกมออนไลน์นั่นเอง 3. Tron Ecosystem Tron มีโทเค็นอยู่ TRX เป็นโทเค็นสำหรับการแลกเปลี่ยนและก็ใช้จ่ายบนแพลตฟอร์มของ Tron แถมยังสามารถซื้อขายกันได้อีกด้วย TP หรือ Tron Power ผู้ใช้สามารถเลือกเปลี่ยนค่าตอบแทนจาก TRX เป็น TP เพื่อเก็บไว้ใช้ในการเป็นสิทธิ์ประมูลต่างๆ หรือสิทธิพิเศษใดๆ Tron 20 ผู้สร้างที่ไม่ใช่ผู้ใช้สามารถสร้างโทเค็นของตัวเองได้ เพื่อเก็บไว้ใช้ในแพลตฟอร์มของ Tron เช่นเดียวกัน สรุปได้ว่าธุรกรรมทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์โดยใช้ TRX เป็นตัวแปร ฉะนั้น TRX จึงมีทั้งอุปสงค์และมูลค่าสูงมากในแพลตฟอร์มนี้ เมื่อเอาไปขายหรือแลกเปลี่ยนนั่นเอง 2. โครงสร้างพื้นฐานโปรโตคอล Tron support เครือข่ายบล็อกเชนและระบบสนธิสัญญาประเภทต่างๆ รวมไปถึง Bitcoin Ethereum และอื่นๆ อีกมากมาย มันเป็นเหมือนการกระจายอำนาจให้นักพัฒนาต่างๆ ได้ไปพัฒนาแอปพลิเคชันความบันเทิงในรูปแบบของเกมที่หลากหลาย กับบริษัทสร้างเกมหลายๆ บริษัท เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกรรมทางการเงินที่มีความหลากหลายแบบนี้ โดยที่มีระบบประกันอัจฉริยะสำหรับการซื้อขายสกุลเงินต่างๆ มารับประกัน 1. ความจริงเกี่ยวกับ TRON นี่คือสิ่งที่จะทำให้ TRON ประสบผลสำเร็จ คือการผลิต product ออกมาโดยที่มีเทคโนโลยีเป็นพื้นฐาน มันไม่สามารถเป็นบล็อกเชนง่ายๆธรรมดาเลย เข้าใจที่ผมจะสื่อไหม คือเทคโนโลยีแปลว่ากำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นเหล่าบริษัทก็รู้อยู่แล้วว่าต้องผลิตอะไรออกมา เช่นเดียวกับจัสตินซันเป็นนักการตลาดที่เข้าใจวิสัยทัศน์และก็มุมมองของผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราควรจะให้ความใส่ใจ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไปจัสตินเขาได้ให้ความสนใจใน product มากกว่าการตลาดบล็อกเชนกำลังสร้างแอปที่เป็นศูนย์รวมทางธุรกรรมขึ้นมา เพราะทุกวันนี้คนลืมที่จะเลือกใช้รูปแบบของบล็อกเชนเป็นอันดับแรกเมื่อเข้าแอปนั้นๆ การพัฒนาเทคโนโลยีนั้นจะต้องถูกฝังในผลิตภัณฑ์ ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์จาก Apple ใหม่ล่าสุด ผู้คนชอบมันที่ถูกออกแบบมาด้วยรูปทรงที่ดูเฉียบคมมากกว่ารุ่นเก่าๆ ทุกคนชอบมันที่การใช้งาน แต่เทคโนโลยีผู้คนกลับซึมซับไปในขณะที่ใช้งานนั่นเอง วิสัยทัศน์ของ TRON ก็คือ ปราณีตและเก็บงานให้เนียบที่สุดเพื่อบรรลุเป้าหมาย สุดท้ายแล้วนั้นทุกคนจะใช้ TRON โดยไม่รู้ตัว เพราะมันใช้ได้จริง